สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลําเพลิน OFFICIAL ครับ วัดวังบง วังบง วัดวังบงสามัคคี ไปแล้วครับไปกันใช้ไปแล้วครับ บ้านวังบงครับตำบล วานรนิวาสอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับ ไปแล้วครับเหยียบ180แล้วครับพอกันใช้ฮึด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  วัดวังบงสามัคคีบ้านวังบง ตำบลวานรนิวาสอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับพี่น้องครับ จวดครับจวด วัดพอกันใช้แล้วก็จวดครับ ผมเราขี่รถ จวดแห้งเลย สุดยอดครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าวันนี้ถึง9 โมง อากาศเย็นครับ ไม่มีลมแต่เย็นมากนะครับเย็นเข้ากระดูกเลยพี่น้องครับ วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ อากาศเย็นนะฮะวันนี้ บ่ต้อง แทบบ่ต้องสตาร์ทรถเปิดกระจกก็นอนแล้ว ไม่ค่อยจะหาวนอนเท่าไหร่เลยนะฮะ สังเกตพี่น้องครับตั้งแต่ทางเลี้ยวนะครับไปฮอดวัดอีก3 กิโลครับ3 กิโลนะฮะเขาเพิ่นจะติดธง ธรรมจักรแล้วก็ธงชาติไว้นะฮะเป็นสัญลักษณ์ในการบอกว่าอ๋อวัดไปทางนี้นะครับเต็ง ถึงแล้วครับบ้านวังบงครับนี่ครับฮอดบ้านแล้วครับพี่น้องครับ เฮาบ่ต้องเปิด GPS ยากครับขี่นำดากพ่อกันใส่กันเลยทีเดียว พ่อจะพาหลงก็แล้วกันนะครับพา GPS พามานะฮะ นะครับวัด เลี้ยวซ้ายเนาะวัดนะครับ วัดบ้านวังบงวนารามพะนะ บ่แม่นวัดนี้ มันชื่อว่าวัดบ้านวังบงสามัคคี คือจวดแต่เนาะ อ้าว ครับจวดแฮงด้านหน้าแน่นอนพี่น้องครับ จังไดก็แม่นล่ะครับเนี่ย วัดวังบงสามัคคีครับมาฮอดจอดถึงครับพี่น้องครับ ว้าวอยู่ตรงข้ามโรงเรียนเลยนะฮะ สรุปแล้วเล่น หม้องไหน ถ้าอยู่ในโรงเรียนได้ก็ดีนะ อากาศหนาวนะเย็น ผมว่าอากาศข้างนอกต้องเย็นแน่ๆเอาคือจอดนี่ คุณพ่อก็คือจอดนี่
ไปตั้งเวทีอยู่ไส
โอ้โหได้พ่อเดี๋ยวหาสอคนก่อน
ฮะ วัดคือแคบ ทางเขาอยู่ไสอ่ะ
นี่เด้วัดข้างใน
หูอยู่
แต่ว่า
บ่แม่นอยู่นี่นี่
เนาะกันตั้งนี่ได้
เดี๋ยวเลย
นี่โดมมึงนี่เป็นตะเปิดเนาะ
พ่อ เพิ่นตั้งเวทหมอลำเพิ่นอยู่ทางในบ่ เข้านี่ได้บ่นี่ ได้ โอเค เอา
โอ้เพิ่นฉลองโบสถ์อีกแล้วติ
เดี๋ยวฉลองโบสถ์เดี๋ยวทำบุญอีกวันนี้
ฉลองโบสถ์
ทำบุญให้น้อง
มันอีกแล้ว
ฮะ
อ๋อ ขอบคุณคุณพ่อครับ รถกูคือไม่แต่ว่า ไปเลยครับไปเลย มี FC พามานะครับ FC เพิ่น อันนี้ฉลองอุโบสถนะครับ วัดวังบงสามัคคี เนาะพี่น้องเนาะ มาฮอด ไปพ้อกันมาคนละเส้นพี่น้องพ้อกันใช่แล้วออกจาก อำเภอ ยางตลาดมาที่ห้วยเม็ก นะครับ เพิ่นมาเส้นพี่ แต่ว่าผมออกมาทางกาฬสินธุ์ครับเขาสมเด็จออกคำม่วงครับคนละเส้นแต่ว่าเรามาพ้อกันอยู่ ก่อนจะฮอดวานอนนี่ครับ เฮามาพ้อกันอยู่วาริชภูมิ นะครับแยกเพิ่นมาทางเส้นวังสามหมอ นะครับ โอ้เดินนี้โอ้ มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว มาถึงแล้วครับผม ไทยบ้านเพิ่นนั่งผิงไฟ ฉลองอุโบสถนะฮะ วัดงามครับ งานฉลองอุโบสถครับบ้านพี่น้อง วัดคืออลังการมากนะฮะ ฉลองสมโภชโดยสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเมื่อแรงนี้ พรุ่งนี้หยุดนะฮะ1 วันไม่มีคิวงานนะฮะ คือมื้ออื่นมันมีงานเหรอครับพี่น้อง สั้นๆ จอดซะก่อน ถ่ายคลิปซะก่อน หาเงินครับช่วงนี้ มีไร กว้างขวางฮะ บ่ต้องแมน พื้นที่ดีแต่ว่าเราสิไปนอนอยู่พุ่นได้ป่ะ
แหมโอ้สดสุดยอดนะครับ
ใครอยู่มื้ออื่นบ่มีงาน พรุ่งนี้เราจะไปงานขึ้นบ้านใหม่ มานะแวะไปจะเข้า
เอ้า แมน
แล้วก็สิเมื่อบ้านครับมื้ออื่นไปเฮ็ดธุระ
ฮ่าไปบุกขั้วไป
ฮะ
ครับผม
แม่นครับ
ได้ครับ
ได้ครับได้
หันไปพี่พ่อแจ๋วเลยครับแจ๋วเลย
อันเก็บบัตรบ่พ่อครับ
บ่ครับไม่เก็บ
งั้น
ฟรีบ่ครับฟรีครับโอ้ขนลุกเลย
ฟรีบ่ครับป๊า ด
โมเมนต์ยังไงหนาว
<laughs>
<laughs> คือหนาวผมมีแดดแล้วเนาะ
โอ้มันล่มครับมันขึ้นแห่งล่มดี
งานฉลองเนี่ยเนาะพอเนาะ
ครับ
ป๊าด
สุดยอดเลยงานฟรีนะครับวันนี้ครับ
งานฟรี
งานฟรีโอ้สุดยอดแล้วพอมองอยู่หมอลำเยอะแยะมากมายเลย
ป๊าดงานฟรี
เอา
ใครอยู่ดอกมื้อนี้บ่หนาวบ่ร้อน
ขอบคุณไปบุกขั้วกันไปถ่ายในขั้วกัน
ดีกว่าเลย <laughs> เดี๋ยวหลวงพ่อเจ้าอาวาส
โอ้ยหนาวหนาว ได้ครับพ่อโอเคเลยมองอยู่เยอะแยะมากมาย ครับแล้วเจ้าหน้าที่จะไป
เห็นบ่
โอ้ หนาวหนาว
3 มื้อมานี่ได้นี่
ครับ อัน สาวน้อยลำเพื่อนไปแจกมาน้ำเมืองเขาเจ้าจ้างมือเด
ฮึ
ไอ้เขาเจ้าจ้างเลยเพราะว่าเขาเจ้าเป็นเลข
ครับเห็นขี่มาเห็นป่ายจักมือใดผมบ่ได้เบิ่ง
ที่บ้านอาจารย์นั่นล่ะที่มันเรื่อง
ครับ บ่ได้บ่ฮู้
ไปเลยก่อน
เนี่ยว่า
คือกันจักมือใด
อยากเบิ่งอีฝรั่งหน่อยไหมโซเฟีย
อ๋อโซเฟียบ่อ๋อ
โซเฟีย <laughs>
โซเฟีย
ครับผม
แต่ว่าขนาดมันที่มีหัวกันต้องอีอาไอหน่อยนึง่
แม นครับผม
อีหงยิ้มขึ้นอีหงยิ้มมันขึ้นรวยดีจัง
ครับผม
เสียอยู่ใส่มาขึ้น
โอ้ยหนาวหนาวหนาว
อยู่กาฬสินธุ์ครับยางตลาด
ขั้วเฮา
อ๋อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>
ขอเสียงคนบ่มีผัวเนี่ย สุดยอดเลย
คือว่าดี
หนาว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 โอ้ หมอลำกำลังเดินทางมากครับ
ป๊าด
ครับครับพ่อ
เอกลักษณ์พอกันใส่พี่น้อง
ฮะ
โอ้
เพิ่นว่าให้ตั้งไปพี่ครับ ก็ตรงไปหมดเลย
คือหมอลำสิ่งเมื่อคืนนี่นี่เขาเจ้า
แม่
โอ้มีหอหมอลำซิ่ง
อุ้ยหนาวหนาว
เอาขอบคุณตัวกำลังใจพี่น้องครับเฮามา ครัว
มันตักไปพุ่นเหรอครับมันง่ายดี
นี่ค่ะคือเมื่อคืนนี่ล่ะบินไปชุดเลยกับบิน
ขนาดน้ำบ่อาบได้นี่ ว่าแดดหนังนี่
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพ้อกันคลิปต่อไปครับ
ถือเลขบ่ถือเลขบ่